สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แฟนละครจีนร่วมอาลัยแฮชแท็กแตงโมติดเทรนด์อันดับหนึ่งในเวยป๋ออ่านกว่า เก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านครั้ง กรณีการพลัดตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ไม่เพียงสร้างความโศกเศร้าให้กับชาวไทยเท่านั้นแต่แฟนละครต่างประเทศรวมถึงชาวจีนยังให้ความสนใจและแสดงความอาลัยต่อการจากไปของแตงโมจนเกิดกระแสไวรัลสร้างแฮชแท็กแตงโมขึ้นฮอตเซิร์ชอันดับที่หนึ่งและยังคงอยู่ที่อันดับสิบสี่ในหมวดบันเทิงบนเว็บไซต์เวยป๋อทางสำนักข่าวจีนมีการลงข่าวเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพอำลาจากเหล่าเพื่อนพร้อมแนะนำผลงานที่ผ่านมากันอย่างครึกโครมจนมีผู้เข้าอ่านมากกว่า เก้าร้อยยี่สิบสองจุดห้า ล้านครั้งรวมถึงแฟนๆละครแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นขอให้ไปสู่สุคติเดินทางปลอดภัยกลับสู่อ้อมอกพระเจ้าเรื่องนี้ดูน่าสงสัยเดินทางปลอดภัยนะนางฟ้าเป็นต้นทางเว็บไซต์บล็อกดิตโดยอ้ายจงผู้เขียนโพสแสดงความอาลัยและเสียใจอย่างสุดซึ้งพร้อมสรุปเทรนด์และอ่านความคิดเห็นในสังคมออนไลน์ระบุว่าชาวโซเชียลจีนหลายคนก็มีแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นข้อสงสัยการพลัดตกจากเรือรวมไปถึงจำนวนโพสต์บนอินสตาแกรมที่หายไปซึ่งตรงนี้ก็ยังคงต้องรอติดตามข่าวและการสืบสวนจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปต้องบอกว่าคนจีนติดตามข่าวบันเทิงต่างประเทศและเรื่องราวต่างๆที่ไม่ใช่แค่จีนอยู่เสมอเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องบันเทิงไทยดาราไทยข่าวไทยก็มักจะใช้ วี พี เอ็น ก้าวข้ามกำแพงบล็อกของจีนออกมาเล่น Instagram Facebook และแอปอื่นๆแม้จีนจะบล็อกแตงโมถือเป็นดาราไทยชาวจีนที่รู้จักกันในนามรังรองตัวละครในเรื่องใบไม้ที่บิดปลิวที่ออกอากาศในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหนึ่งในละครไทยที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนโดยได้ขึ้นเทรนด์คำค้นหายอดฮิตและติดอันดับท็อปทรีในหมวดละครและซีรีส์ทางทีวีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ